สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำถั่วแดงกวนค่ะ นะคะ เรากวนถั่วแดงในวันนี้นะเพื่อนนะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือ เม็ดถั่วแดง น้ำตาล และมะพร้าวทึมทึกค่ะ มะพร้าวทึมทึกวันนี้นะเพื่อนนะ เราจะไม่คั้นกะทิออกนะคะ เราจะขูดเอาทั้งเนื้อด้วย อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมาทำถั่วแดงก่อนนะคะ เราจะมาทำถั่วแดงก่อน โดยการแช่น้ำนะคะ อย่างน้อย1คืนนะคะเพื่อน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เพื่อนคะหลังจากที่เราได้เตรียมนะคะ ถั่วแดงที่เราจะกวนนะคะ เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นกันค่ะนะคะ แล้วก็มะพร้าวทึมทึกเราก็ปอกเปลือกแล้วนะคะ จะเห็นว่าวันนี้นะคะ เราจะเพิ่มด้วยกะทิด้วยค่ะนะคะ เพื่อความหอมหวานนะคะ มันด้วย เพราะว่ามะพร้าวทึมทึกนั้นก็เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ จะไม่มันนะคะ เราเลยเพิ่มกะทิ เพื่อนคะการปั่นมะพร้าวนะคะ เราจะต้องทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะถ้าชิ้นใหญ่แบบนี้ปั่นยากนะคะ ใช้ถั่วนี้บดแล้วก็จะเติมน้ำกะทิลงไปเลยค่ะ แทนน้ำนะคะ หลังจากเราปั่นมะพร้าวมาใส่แล้วนะคะ ทีนี้เราปั่นถั่วมาใส่ค่ะเพื่อนนะคะ เราจะทำทุกอย่างพร้อมกันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะตอนนี้นะคะ เรานำมะพร้าวกับถั่วแดงที่เราปั่นนะคะมาลงเรียบร้อยแล้ว ถั่วแดงครึ่งโลนะคะ แล้วก็มะพร้าว1ลูกประมาณครึ่งโลเช่นเดียวกัน แต่ถั่วแดงเนี่ยพอต้มออกมาแล้วเนี่ย น้ำหนักเขามากกว่า1กิโลนะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลลงไปก่อน300กรัมหรือ3ขีดนะคะ ถ้าไม่หวานค่อยเพิ่ม อาหารไทยเนี่ยนะคะ ได้เปรียบอย่างหนึ่งทำไปชิมไปค่ะนะคะ เดี๋ยวพอเรากวนไปสักครู่นะคะ ชิมดูถ้าไม่หวานค่อยเพิ่มน้ำตาลนะคะ ตอนนี้น้ำตาลยังไม่ละลาย ชิมไปก็ยังไม่รู้เรื่อง ขนมไทยนะคะ จะนิยมด้วย ตัดหวานด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาพอ นะคะ เกลือ เราใช้ถั่วแดงมากวนนะคะ ขั้นตอนจะมากกว่าการกวนถั่วเขียว นะคะ เพราะถั่วแดงนั้นเม็ดเขาโต อันนี้เราไม่ได้กวนเป็นไส้ขนมนะคะ เรากวนเป็น ถั่วแดงอัด นะคะ เพื่อนดูนะคะ นี่งวดได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราต้องกวนต่อไปจนกระทั่งเขาร่อนในกระทะนะคะ เราเปลี่ยนจากไม้พายมาเป็นตะหลิว เพราะว่าคนได้ทั่วหม้อมากกว่านะคะ เป็นไม้พายเนี่ยอาจจะไหม้ก้นได้ แห้งได้ระดับนี้แล้วนะคะ เพื่อน อีกสักครู่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ พอเขาร่อนกระทะนะคะ เดี๋ยวก็ใช้ได้ เรากวนไม่เยอะนี่ใช้เวลาไม่นานนะคะ ขนมกวนพวกนี้ต้องร่อนในกระทะเลยนะเพื่อน นะคะ เขาถึงจะเก็บได้นานค่ะ ร่อนจากกระทะแบบนี้แล้วเนี่ยใช้ได้นะคะ ตักใส่ถาดนี้นะคะเพื่อน พักไว้ให้เย็น นะคะ ไม่ได้เย็นสนิทนะคะ เย็นอุ่นๆที่ปั้นได้นะคะ พออุ่นแล้วเราก็จะมาปั้นกันนะเพื่อน นะคะ เราจะใส่พิมพ์ ที่เรามีอยู่นะคะ เป็นพิมพ์วงกลมธรรมดาค่ะ เพื่อมาดูวิธีการปั้นนะคะ เราจะปั้นพอดีคำนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมากดใส่พิมพ์ ถ้าเพื่อนมีพิมพ์ขนมไทยก็ใช้พิมพ์ขนมไทยได้เลยนะคะ อันนี้เรามีแต่พิมพ์แค่นี้นะคะ ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เราจะเรียงใส่หม้อนี้นะคะ ในเมื่อขนมของเรานะคะ เราปั้นได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ที่ใส่พิมพ์ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราเรียงใส่หม้อนะคะ เพื่อพร้อมจะอบเทียนค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะจุดเทียนให้ลุกแล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะ อบหอมตามชอบค่ะ จะ2รอบ3รอบก็ได้นะคะ พอลุกได้นะคะ เพื่อนสักครู่เราก็ปิดฝาเลยนะคะ ดับไหมนะคะ นี่ดับแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไว้ค่ะ เพื่อนคะ ขนมถั่วแดงกวนของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานแล้วค่ะ เพียงแต่เราอบควันเทียนให้หอม ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วนะคะ ลองทำทานหรือใครจะทำเป็นธุรกิจก็ได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ มีการกวนขายกัน เป็นของฝากได้นะคะเพื่อนนะคะ ในงานต่างๆนะคะ คนโบราณจะมีการกวนขนมพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงกวน ถั่วเขียวกวน หลายๆอย่างนะคะ เอาไว้แจกแขกเวลามีงานมงคล ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานโกนจุกนะคะ ขนมเหล่านี้จะเป็นขนมที่เตรียมไว้แจกแขก เพราะเก็บไว้ได้หลายวันไม่เสียนั่นเองนะคะ เพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับขนมโบราณโบราณของเราอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ